การออกกำลังกายในวันนี้นะครับด้วยการวิ่งจ็อกกิ้ง ใช้ลานหน้าบ้านตัวเองนะครับผมให้เป็นประโยชน์นะครับการวิ่งในครั้งนี้ก็ใช้เวลาอยู่ที่สามสิบกว่านาทีนะครับ <coughs> วันนี้ก็มีไอตัวเล็กนะครับน้องไอดินนะครับมาลุกขึ้นมา วิ่งเป็นเพื่อนด้วยนะครับวันนี้แต่เช้าเลยครับ
เอา
อะไรลูกอะไรแมวน้อยลูกแมวน้อยถือไว้ดีๆลูกอ้าว แมวน้อยวางลงลูกวางลงวางลง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่ อ่ะ
วะ
ครับผม
แมว
แมวน้อยเหรอลูกอ้าวเดี๋ยวมาออกกำลังกายกับป๋าไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมาคลายเส้นก่อน อ่ะท่าต่อไปนะครับผม เราจะมาออกกำลังกายบริหารส่วนต่างๆของร่างกายด้วยการ มันว่าด้วยการ นวดอ่าหรือจะเป็นการนวดก็ได้ครับเป็นการนวดเป็นการ บริหารนะครับตั้งแต่หัวจดเท้านะครับเป็นการปรับ ระบบสมดุลให้กับร่างกายปรับระบบ ไหลเวียนของเลือดนะครับที่สำคัญก็คือระบบไหลเวียนของเลือดทำให้เลือดไปสูบฉีด ตามส่วนต่างๆของร่างกาย ได้ดียิ่งขึ้นครับมีประสิทธิภาพนะครับผม และที่สำคัญก็คือเป็นการผ่อนคลายอาการปวดอาการเมื่อยอาการตึงตามข้อตามเข่าตามหลังตามเส้นตามเอ็น นะครับปรับระบบ น้ำมันไขข้อให้กับ ข้อเข่าข้อขา ข้อมือ และไขข้อต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ครับ อ่าไอตัวเล็กไอตัวเล็กมาออกกำลังกายด้วยอ่ะกินน้ำกินน้ำโอ้ยแมวมันจะตกแล้วนะลูก แมวจะตกแล้วนะเอาขาปิดไว้ลูกขาปิดไว้อ่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มออกกำลังกาย บริหารส่วนต่างๆแบบต่อเนื่องเลยนะครับผม อ่ะ ท่าเล็กนะครับ เหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง สามเอออุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยโดนมันจะมาตรงนี้หรอกเออยืนตรงนั้นเลยเด้อเออเดี๋ยวมันโดนตกอ่ะอ่ะเด้ออ่ะหนึ่ง สองอ่ะ อ่ะแมวแมวน้อยแมวน้อย เอ้าแมวน้อยกี่ตัวลูก มีจักตัว อ่ะมีจักตัวลูกสามไหนอีกลูกมันอยู่ไหน อืมเอา เออชี้ ชี้โตโอ้ เอาเล่นดีๆลูกเออเล่นดีๆเด้ออ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาใกล้ป๋าเด้อป๋าไม่เห็นนะเนี่ยหนึ่ง
หนึ่ง
สอง ห้า หก เจ็ด วางมันลงลูกวางมันลงมันจะตายได้ไหมนี่นะ ไม่เอาไม่เอาวางลงเร็วเออเออโอเควางลงลูก อ่ะทักไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ ห้า หก สิบเจ็ด แปด เก้ายี่สิบอ่ะไอดินเริ่มมาออกกำลังกายกับป๋าเร็วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า
แม่
หก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบอ่ะ ท่าต่อไปครับ
ไปไหน
หนึ่ง สอง
แมวแมวแมว
สาม สี่
เอา
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่าเร็วๆขยับไปเร็วนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบอ่ะสลับข้างหนึ่งสองนะสาม
แมวโอ้
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ อย่าลูกมันจะแตก ต่อไปก็จะเป็นการบริหารต้นคอนะครับด้วยการหมุนคอนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ดับ
แปด เก้า
ดับ
สิบ
ดับดับ
เอ็ด สอง หลับครับหนึ่ง
ดับดับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปจะเป็นการผ่อนคลายนะครับอาการปวดเมื่อยตาม บ่านะครับตามบ่าแล้วก็ต้นคอไปถึง เอวนะครับเป็นการผ่อนคลาย คลายเส้นนะครับที่เกิดจากอาการตึงอาการปวดที่เราเกิดจากการนั่งทำงานอย่างหนักนะครับด้วยท่าการบริหารนะครับยืดเส้นนะครับผม ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ครับ ต่อไปก็เป็นการบริหารนะครับ ข้อมือและข้อเท้าด้วยการสับสะบัดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เปลี่ยนข้างครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แม่แม่แม่
ฮะ ต่อไปก็เป็นการบริหารเอวด้วยการหมุนเอวนะครับ หนึ่ง สอง สาม
ป้าป้าป้า
เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแปดยี่สิบเก้าสิบยี่สิบเอ็ด สาม สี่อย่าเล่นโลกสาม เก้าสี่สิบ สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า เจ็ดแปดสี่เก้าสิบ อ่ะเดี๋ยวป๋าจะออกกำลังกายด้วยกันเตะขาแล้วนะลูกขยับไปเร็วๆอุ้ยยุงกินขาเลยยุงกินเหรอเนี่ยกินตัวไหนนี่ ไปทายาเลยนี่ตรงนี้นะไปเอายาเขียวเข้ามาไปไปเอายาเขียวมาเดี๋ยวป๋าทาให้ไป ไปเอายาเขียวมาลูกไป
น้ำ
เออน้ำอย่าเพิ่งเล่นไปเอายาเขียวมาเดี๋ยวป๋าทาให้ไปถ้ายาเขียวอยู่ตรงหน้าทีวีเด้อลูกเด้อไปตรงโต๊ะหน้าทีวีไปเอายา
นั่นนั่น
ไปเอายาเขียวมาไปบอกเนนเอายาเขียวให้ไป
อิง
เออไปบอกอิงก็ได้เอายาเขียวให้หำหน่อยไป ให้ดินหน่อยไปลูกไป
ป๋า
เออเดี๋ยวป๋าจะทาให้อ่ะ แปด เก้า เดี๋ยวเรียกไปเอายาเขียวมาลูก ยุงกัดเห็นไหม
นั่นอินนั่นอิน
ไปบอกแนนก็ได้ไปลูกไป
แมว
อย่าเพิ่งเล่นแมวไปเอายาเขียวมาทาก่อน ยี่สิบ สลับข้างวางลูกวางลงเร็ว
แมว แมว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  โดดโดด โดด โดด
ต่อไปก็เป็นการเตะไขว้มาด้านหน้านะครับสลับข้างครับ สอง สาม สี่
ห้า
ห้า หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
เงา
เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
แมว
สิบหก เจ็ด
อ
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ่ะสลับข้างครับ
นี้นี้ แมวนี้แมว
หนึ่ง
นี้
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แมว
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
น้อง
สิบห้า
แมว
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะเตะขาไปด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะสลับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นการก้มแตะเท้านะครับทั้งสองข้างสลับครับ ปิดประตูไว้ลูกแมวจะเข้าไปลูก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด ยี่สิบ เอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เจ็ด สิบแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า หกสิบ ท่าต่อไปจะเป็นการลุกนั่งนะครับ ลุกนั่งนี้จะเป็นการบริหารส่วนที่ได้นะครับก็คือเอว ข้อเข่าขาสะโพกนะครับผม แล้วปรับระบบ ที่สำคัญก็คือเป็นการปรับระบบสมดุลให้กับร่างกายปรับระบบสมดุลของการไหลเวียนของเลือดให้ไปสูบฉีด เลี้ยงร่างกายส่วนต่างๆได้มีประสิทธิภาพนะครับผม ตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับ ระบบเลือด เหมือนว่าไปสูบฉีดได้ดียิ่งขึ้นนะครับเวลาเราลุกเรานั่งเราจะไม่หน้ามืดหรือมีอาการวูบนะครับผม เราจะใช้ท่าบริหารด้วยการลุกนั่งนะครับเป็นการบรรเทาอาการเหล่านี้นะครับผมผมจะใช้เวลา ใช้ท่าบริหารนี้ในการลุกนั่งนี้อย่างน้อยนะครับห้าสิบครั้งต่อวันครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ป๊าป๊า
ยี่สิบสี่ฮะยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ป๊า
ครับผมยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม
กระดำ
สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า
แมว
สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ
แมวแมว อี แมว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 
ครับครับ
แมวแมว
แมวเลยลูก
ดัก
ไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่น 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 ไม่เอาละ ไม่เล่นละ อ่ะ ท่าต่อไปจะเป็นการ กระโดดตบนะครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบ สอง สาม สี่ สามหกเจ็ดแปดเก้า สิบหก สามสิบสามสิบ สอง สี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบแปด สิบเก้า สิบ
อืม